ปั่นไปเลย
น่าจะไปที่ที่แบบเก่าๆโบราณโบราณแม่2,300ก็กลัวนิดนึงนะ แต่ว่าก็ต้องไปอ่ะไปหาข้อมูลสักแบบนิดนึงอะไรเงี้ย อืมอืม แม่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
บุงตะหลัวเรามีลานถีบเรือด้วยนะครับ เป็นเรือปั่น อากาศเย็นๆถีบเรือ ในสวนน้ำบุงตะหลัว ก็จะมีวิ่งปั่นจักรยานแล้วก็ถีบเรือ ลมเย็นๆนะครับ อากาศดีๆ มาพักก่อน มาเราไม่มีไงเราไม่ได้เอามาพรุ่งนี้ดิวันนี้คิวลืมเองเนาะ ว่าวงู มองไม่เห็นว่าวงู13 นาทีไอคิว
เล่าเลย3 นาที
ไอคิวถ้าออกไปต้องออกไปเลยนะอย่าหยุดนะมันจะตีหัวเอา ต้องเกาะไว้ตลอดนะลูก ก็ไปวิ่งอย่างนั้นนั่นแหละ เวลาหลุดก็ต้องรีบออกมาจากวงเลยนะไม่งั้นไอ้ข้างหลังมันจะตีหัวเอา อันตรายอยู่เนี่ย